เอาโซดาไปเช็คนะคะ เช็คแผล ไปดูแผลกันนะคะ
Hey, look good.
แล้วก็ไปซื้อน้ำกันด้วยค่ะ แต่ก็ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะคุณคิดเนาะ ดีโซดา better
Yeah.
ดีขึ้นมากเลยนะคะ แล้วก็โอ้โหนะคะ จะให้ดูลูกหม่อนนะคะ เวอร์วังมาก อ้าวคุณคิดบอกจะให้โซดาวิ่งรอบนะคะ แต่โซดาไม่แคร์นะกระโดดเลย นี่ค่ะป้าเพชซี่จะให้ดูมัลเบอรี่นะคะ ดกมากค่ะ ดกจริงๆค่ะ โอ้โหแบบอลังมากเลยนะคะ นี่ ลุงคิดลืมมาเด็ดอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ คือโอ้โหแบบมันดกอ่ะ มันงามมากเลยนะคะ นี่ยิ่งหน้าฝนนะคะโอ้โหมันดกมาก คือเนาะธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติอ่ะหวานไหม
They have bird shit. Very good.
เออมันดกมากเลยนะคะ คือโอ้โหแล้วต้นแบบว่า เดี๋ยวต้องมาต้มใส่ไก่ละป้าเคยแกงใส่ไก่ไปเนาะ เดี๋ยวจะต้มใส่ใบหม่อนนี้นะคะ จะทำให้อารมณ์ดีทั้งวันเลยนะคะ ใบหม่อนเนี่ย คนสมัยก่อนนะคะ เขาจะชอบเอามาต้มเวลาเขาทำก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนสังเกตไหมเขาจะเอาใบหม่อนนี่ทำมัดมัดมัดแล้วก็ใส่ทุกวันนี้ในหมู่บ้านป้าเขาก็ยังทำอยู่นะคะ ที่เขาปลูกต้นหม่อนในเวลาใครขายก๋วยเตี๋ยว แต่มันจะนั่นอย่างเดียวนะคะ คือมันจะทำให้คอแห้ง มันจะทำให้คอแห้งแล้วก็ เราจะทำให้เราดื่มน้ำกระหายน้ำตลอดและคนจะติดนะคะ คือมันกินแล้วมันอารมณ์ดีกินแล้วแบบว่า คือมันอร่อยนะคะ ดูผัดกะเพรานะคะ ผัดกะเพราลุงคิดต้นสับปะรดอะไรอย่างนี้นะคะ อ้าวลุงคิดไม่รอคนสวยเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพาโซดาไปเช็คไอ้แผลก่อน เนี่ยงามไหมงามมากเลยเนาะ มาต้มใส่ไก่ นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหมอีต้นเนี่ยที่ป้าเคยมาเก็บวันนั้นนะคะ นี่ค่ะ ดอกแคป่านะคะ เนี่ยร่วงเต็มเลยเมื่อเช้านี้ลุงคิดก็เก็บให้ป้านะคะ เดี๋ยวป้าจะ ตำใส่ เอาลวกกินกับน้ำพริกกะปิ วันนี้เราจะตำกะปิกันนะคะ ส่วนใบหม่อนนะคะ ต้นหม่อนที่เมื่อกี้ที่ให้ดูนะคะ เดี๋ยววันหลังนะคะ วันหลังวันนี้มีเมนูแล้วนะคะ น้ำพริกกะปินะคะ กับไข่เจียวปูเนื้อทะลักเลยนะคะ โอ้โหเนื้อไข่เจียวเนื้อปูแบบทะลักเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ตอนเย็นๆ จัดเมนูนี้เลย
ลุงคริสชอบ
ลุงคิดชอบนะคะ ลุงคิดบอกลุงคิดชอบ ตัวนี้ก็จะเปิดอัตโนมัตินะคะ ก็ถึงแล้วนะคะ คลินิกสันกำแพงนะคะ คลินิกสันกำแพง คือที่จอดรถตรงนั้นไม่มีนะคะ เราก็เลยมาจอดตรงนี้แป๊บหนึ่ง โอเค นี่ค่ะ คลินิก เป็นโรงพยาบาลนะคะ โรงพยาบาล ก็มี FC แนะนำมาตรงอันนั้น แต่ตอนนี้แผลโซดาดีขึ้นแล้วนะคะ อันนี้เราเอามาให้เขาเช็ค แล้วเราก็คงจะ ทำแผลน้องเอง เพราะมันแห้งลงทุกวันทุกวัน อ้าว ลุงคริสลืมผ้าค่ะ อ้าว why ไม่ come in น่ะ อ๋อ ลุงคริสบอกว่าหมาเต็มเลยนะคะ ข้างใน กลัวเกิดอาการดราม่านะคะ โอเค ต้องเพราะว่าโซดานี่แบบไม่ยอมเลยนะคะ โอเค นั่งรอก่อน ลุงคริสบอกหมาข้างในเต็มเลยหลายตัว ก็ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ <laughs> คือน่าจะนานนะคะ ลุงคริสไม่อยากเข้าไปค่ะ เพราะว่า โซดาเขาจะเห่าอะค่ะ แล้วเสียงเขาดังนะคะ ก็โอเค สรุปก็มาเย็นๆแล้วกัน อ่ะ